ก็สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของผมนะครับจะมาถ่ายคลิปวิธีการใช้ Long Spinal Board หรือแผ่นกระดานรองหลังชนิดยาวนะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อ ให้เข้าใจนะครับการหลักการใช้และการยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ทราบข้อบ่งใช้ข้อห้าม และภาวะแทรกซ้อน หรือข้อเสียของการใช้ LSB นะครับ ก็ในข้อต่อไปนะครับจะเป็นการข้อบ่งใช้นะครับ ข้อบ่งใช้นะครับ ใช้เมื่อมีการบาดเจ็บจากการกระแทกนะครับ หรือว่า blunt trauma 1. เมื่อความรู้สึกตัวลดลง GCS ต่ำกว่า 15 2. ปวดหรือกดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลัง 3. กระดูกสันหลังผิดรูป 4. มี neurological deficit เช่น อาการชาหรือการอ่อนแรงเนื่องจากระบบประสาทนะครับ 5. มีประวัติการดื่มสุราหรือของมึนเมา เนื่องจากว่าผู้ป่วยชนิดนี้จะ มีการรับรู้ที่ ไม่สามารถรับรู้ได้เต็มที่นะครับ ก็จำเป็นที่ต้องใช้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ป่วยนะครับ 6. การบาดเจ็บอื่นที่บดบังเปลี่ยนแปลงอาการนะครับ อาการอื่นที่บาดเจ็บมากกว่า เช่น กระดูกหัก แผลไฟไหม้อื่น ๆนะครับ ที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกเจ็บมากกว่าครับ แล้วก็ข้อ 7 นะครับ ปัญหาในการสื่อสารนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องใช้เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นข้อห้าม ก็คือข้อที่ไม่ควรใช้นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะ ด้วยเวลาระยะเวลาหรือว่าอาการของผู้ป่วยไม่เพียงพอนะครับ ก็การบาดเจ็บชนิดการจากการถูกยิงถูกแทงนะครับ เช่นถูกแทงที่ศีรษะหรือลำตัวนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ LSB เนื่องจากว่าจะเป็นการที่เสียเวลานะครับ เนื่องจากว่าเป็นแผลขนาดเล็ก ไม่จำเป็นต้องรองในลักษณะยาวนะครับ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนนะครับ จะทำให้ไม่สะดวกครับในการขยับตัว เนื่องจากว่าจะต้องการแพ็คผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยอยู่นิ่งไม่ขยับนะครับ แล้วก็ อาจจะเกิดแผลกดทับ เนื่องจากว่าทำการให้ผู้ป่วยเป็นเวลานานครับ จะทำให้เกิดแผลกดทับได้ครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ ก็ในทีมช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ จะมีผมนะครับ จะเป็นหมายเลข1และ หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4ตามลำดับครับ โดยที่อุปกรณ์นะครับจะมี1 hard collar ครับ2จะเป็น long spinal board และ head elevator ครับ โดยสถานการณ์นี้ครับ จะเป็นสถานการณ์ของที่ว่า เด็กแว้นแข่งรถกันมาครับ และก็เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนเสาหลักข้างทางครับ ไม่ทราบว่าอาการเป็นอย่างไรครับ แต่ว่าจะทำการช่วยเหลือครับ ก็เมื่อเราพบสถานการณ์นะครับ เราก็จะตรวจสอบพื้นที่โดยรอบครับ และก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเองเพื่อความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือเป็นหลักครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ จะทำให้ผู้ช่วยเหลือที่สองนะครับ ทำการเข้าไปพิงศีรษะผู้ป่วยครับ เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยขยับเวลา ปฏิบัติการช่วยเหลือครับ
พร้อม
แล้วพอผู้ช่วยเหลือคนที่2นะครับทำการพลิกศีรษะผู้ป่วยเสร็จแล้ว ในท่า neutral position นะครับหมายเลข1ครับก็จะเข้ามาทำการตรวจสอบสภาพผู้ป่วยนะครับ เพื่อเตรียมตัวพลิกต่อไปครับ และก็จะทำการให้ผู้ช่วยเหลือหมายเลข3ครับ มาช่วยจับขาผู้ป่วยจัดท่าเพื่อจะเตรียมพลิกต่อไปครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นการจัดท่าผู้ป่วยเพื่อให้สะดวกต่อการพลิกนะครับ
เตรียมตัวพลิกผู้ป่วย พลิก
และก็จะพลิกทำการพลิกมาในลักษณะ 90 องศานะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บเนื่องจากว่าในการพลิกทีเดียวนะครับ
เตรียมวางผู้ป่วย เตรียมวางวาง
แล้วก็จะสไลด์มือไว้ด้านหลังนะครับ เพื่อเป็นการลดความเร็วในการที่จะพลิกตัวผู้ป่วยและลดอาการบาดเจ็บครับ และหลังจากนั้นก็จะทำการ จัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่าที่เหมาะสมครับ โดยในลักษณะนี้ครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการใส่ hard collar เพื่อป้องกันกระดูก ไขสันหลังเคลื่อนนะครับ
ครับและผู้ช่วยคนที่สองคือผมคือจับศีรษะผู้ป่วยอยู่ในท่า neutral position ครับ
ครับ แล้วก็จะทำการวัดขนาด ของ hard collar นะครับ โดยการวัดจากเส้นสมมติปลายคางถึงฐานคอนะครับ ครับ แล้วเราก็ทำการปรับขนาด collar ครับ เพื่อให้ได้ขนาดที่เหมาะสมกับผู้ป่วย ครับ เมื่อปรับขนาดเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะทำการใส่ collar ให้ผู้ป่วยครับ ครับ แล้วก็ตรวจเช็คว่า สันจมูก ปุ่มโฟมใต้คาง แล้วก็ ส่วนของ collar ครับ ตรงกับ sternum หรือเปล่า เพื่อให้ระยะตรงกันเพื่อให้กระดูกสันหลังตรงครับ แล้วเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะทำการให้ ผู้ช่วยเหลือคนที่4นะครับนำ long spinal board เพื่อเตรียมการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะให้ผู้ช่วยเหลือคนที่1ครับก็คือผมครับทำการให้เก็บเตียงผู้ป่วยนะครับ และก็ให้ผู้ช่วยเหลือคนที่2นะครับทำการ จัดท่าอยู่ในท่า modifier ทำเช็คจุดนะครับ เพื่อจะทำการเตรียมตัวพลิกผู้ป่วยต่อไปครับ พร้อม
พร้อม
แล้วก็จัดท่าผู้ป่วยนะครับ เพื่อเตรียมตัว เอียงข้าง และให้ผู้ช่วยเหลือหมายเลข4เตรียมตรวจสอบลักษณะการบาดเจ็บและเตรียมนำ long spinal board ต่อไปครับ
เตรียมตัวพลิกผู้ป่วย พลิก
และในขั้นตอนนี้ครับก็ให้ผู้ช่วยเหลือคนที่สี่ครับตรวจสอบอาการบาดเจ็บของ ผู้บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ตรวจสอบบริเวณ สิ่งของบริเวณกระเป๋าด้านหลังนะครับ ว่ามีสิ่งของหรือไม่ครับ เพื่อเวลานำแพ็คผู้ป่วยแล้วจะไม่เกิดอาการแผลกดทับครับ ครับและหลังจากนั้นก็จะทำการให้ผู้ช่วยเหลือคนที่สี่นะครับสอด long spinal board มา เพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับ ครับแล้วก็ให้วางตัวผู้ป่วยติดกับ long spinal board นะครับ
เตรียมตัวผู้ป่วย พร้อม
แล้วก็ทำการให้ผู้ช่วยเหลือที่สี่ครับ ยก วาง long spinal board ไปเรื่อยๆนะครับ และก็จะผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งครับจะทำการ head grip change ครับ เพื่อให้ ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับทำการ จัดให้อยู่ในท่า full trunk check ติดนะครับ พร้อม
พร้อม
ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการเลื่อนผู้ป่วยนะครับ ให้ไปชนกับบริเวณฐานรอง Head Elevator นะครับ
เตรียมตัวเลือกผู้ป่วย
พร้อม
เลื่อน
โดยการเลื่อนนะครับ จะเป็นการเลื่อนแบบตรงๆนะครับ จะไม่เลื่อนแบบเอียงซ้ายเอียงขวาครับเพื่อป้องกันกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ
เตรียมตัวด้วย
แล้วก็หลังจากนั้นจะทำการจัดผู้ช่วยเหลือนะครับทำการ head grip change นะครับ เพื่อให้ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับ เปลี่ยน พลิกศีรษะต่อไปครับ พร้อม
พร้อม
แล้วก็ในขั้นตอนนี้ครับจะทำการแพ็คผู้ป่วยนะครับ โดย จะแพ็คตั้งแต่บริเวณ เหนือหน้าอกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ครับตามหัวท้องครับ แล้วก็บริเวณ เหนือเข่าครับ ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะให้ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งครับทำการ head grip change ครับ เพื่อให้ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับทำการติด Head Elevator ต่อไปนะครับ พร้อม
เฮลิคอปเตอร์นะครับ ตอนติดให้ติด ช่องว่างตรงกลางให้เข้าตรงตัวนี้นะครับ จะให้ชิดไหล่นะครับ พร้อม
ครับหลังจากนั้นก็ให้ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับทำการปล่อยมือได้นะครับ เนื่องจากว่าให้ Head Elevator นะครับทำการล็อกศีรษะผู้ป่วยไว้ครับ และขอแผ่นสายรัดด้วยครับ และหลังจากนั้นก็ทำการล็อกศีรษะผู้ป่วยนะครับ โดยให้อยู่บริเวณ ใต้คางนะครับ หนึ่งเส้นและให้จับให้อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็ทำการรัดครับ ครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับก็ผู้ช่วยเหลือที่สองนะครับก็ไม่จำเป็นต้อง fix ศีรษะนะครับเนื่องจากว่าเราติด head stabilizer เรียบร้อยครับแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับ โดยคำสั่งนะครับจะมีการสั่งว่า4คนที่เปประจำที่ครับ แล้วก็ในสำหรับการเคลื่อนย้ายนะครับ จะให้ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งครับ อยู่บริเวณทางด้านศีรษะทางด้านขวาของผู้ป่วยครับ และผู้ช่วยเหลือที่สองครับ จะอยู่ทางด้านศีรษะทางด้านซ้ายของผู้ป่วยครับ หมายเลขสามครับจะอยู่ทางด้าน ปลายเท้าทางด้านซ้ายของผู้ป่วยครับ และหมายเลขสี่จะอยู่ทางด้านปลายเท้าทางขวาของผู้ป่วยครับ เป็นยก ก็ทำการย่อตัวลงไปครับ ให้ พร้อม เป็นยก ยก แล้วก็ลักษณะการยกนะครับจะยกเป็นในแนวระดับนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยนะครับ ไม่เอ็นไปมานะครับ แล้วในขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการสั่งขวาซ้ายหัน เพื่อเตรียมการนำส่งผู้ป่วยต่อไปครับโดยการนำส่งนะครับ จะต้องใช้ปลายเท้านำไปเสมอครับ แล้วก็เวลาจะขึ้นที่สูงก็จะนำหัวผู้ป่วยขึ้นก่อนครับ หรือเวลาลงนะครับ ก็จะนำขาผู้ป่วยลงก่อนครับ เพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับครับ ครับก็สำหรับวันนี้ครับกลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ